บ่แม่นขอทานเฮาบ่ต้องการเศษใจ เก็บเอาคืนไป คันให้มาพอกำกา บ่แม่นคนดีแต่ก็เลือกอยู่ดอกว่าอย่าสิมาทำท่า คันบ่เคยหักกันเลย บ่แม่นว่าบ่มีไผเอาแค่อยากคบกับเจ้าเข้าใจนะแม่ อยากเสียสิเข้าไป take care ดูแลหัวใจ ให้มันนวลอ่องต้องให้ได้เป็นคู่ครอง ให้ได้เป็นพ่อของบาคำน้อย ให้ได้เป็นคนหักบ่ต้องเป็นคนคอย สุดท้ายรักก็หลุดลอยเหลือแต่รอยยิ้ม รักแค่ไหนแต่ไม่ใช่เนื้อคู่ จะให้ทนอยู่ไปเพื่ออะไร ต้องการความรักไม่ใช่แค่เศษใจ อยู่ต่อไป ก็คงเช้าตาย บ่แม่นว่าบ่มีไผเอาแค่อยากคบกับเจ้าเข้าใจนะแม่ อยากเสียอยากเสียเข้าไป take care ดูแลหัวใจ ให้มันนวลอ่องต้องให้ได้เป็นคู่ครอง ให้ได้เป็นพ่อของบาคำน้อย ให้ได้เป็นคนหักบ่ต้องเป็นคนคอ ย สุดท้ายรักก็หลุดลอย ไม่ต้องการเศษใจเราไม่ใช่ขอทาน ถ้าไม่ต้องการย้อนทิ้งไปอย่าได้แค่ อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนแอ ถ้าเธอไม่แคร์อย่าหลอกกัน โว้ เฮาบ่ต้องการ เฮาบ่ต้องการเศษใจ อันยอง
นุ๊กธนดลครับปรบมือหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณแดนเซอร์ด้วยนะครับ โอ้ย안녕하세요
อันยองอาเซโย
โอ้ ยเนียนกริบเลย โปรโมเตอร์พี่หม่ำครับเป็นไงครับ
คนที่อยู่มณฑลนี้ก็จะร้องดีครับผมว่า ด้วยเด็กรุ่นใหม่ที่ผมพูดนั่นแหละแจ่มมากแจ่มจรัสยิ่งกว่าเจเลอีก
จำจลัดจลี
ยิ่งกว่าเจเล
เออจะเลน้องชายผมร้องเพลงเพราะกำลังดังเดี๋ยวจะมารายการนี้ ยังไม่เคยเห็นน้องชายผมร้องเพลง
โอ
ยังไงครับ
อาร์ม
้ยจะไปร้องอะไร
อา เนียบ
เดินยังค่อมตัวเองเลยเดินยังไม่เดินยังค่อมจังหวะเลย
<laughs> ชอบคิวเทชอบจำไปเล่นนะ เออมัน
เออ
มันเพราะจนไม่รู้ว่ามันสลับกันหรือเปล่า
เออเหมือน
ครับ
หรือเป็นเพลงของเขาเองนี่แหละเสน่ห์ที่เขาเรียกว่าศิลปิน
เป็นเพลงจริงๆเลย สุดยอดครับสุดยอดฮะ
ขอบคุณครับพี่โน้ตครับ
เห็นนุกวันนี้แล้วดีใจมากๆลูกนะ
คนมณฑลเดียวกันนี่
อยู่อะไรนะลูก
ชับเลย
ยังอยากย้ำอีก
ใกล้ๆกัน
คือ นุกก็มาประกวดไมค์ทองคำนะลูกตั้งแต่วันแรกที่เห็นก็รู้แล้วว่าอนาคตเขาก็คือศิลปิน แม่เห็นหนูพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆจนวันนี้มันเหมือนกับทำอะไรก็ได้แล้ว ร้องให้จะเล่นแบบไหนก็ได้หมดเลยมันเพลินมันเพราะแล้วแบบมีความสุขแล้วก็แสดงแบบมีความสุขมากๆเก่งมากครับลูกครับ
ผมครับผมครับ
ด้วยความที่นกกับแบมเนี่ยเขาเกิดในยุคเดียวกันและเพลงใกล้เคียงกันปัญหาที่ยากก็คือว่าเขาทั้งสองคนจำเพลงของกันและกันได้ทีนี้พอสลับเนื้อปุ๊บเนี่ยมันจะมีเรื่องของการลบความจำและเติม memory ใหม่เข้าไปแต่ที่ครูชอบก็คือนุก สยบมันได้เก่งมากครับ
สุดยอดเลยครับ
ผมครับผมครับ
แบมเป็นไงครับโชว์ของเพื่อนเมื่อสักครู่
เป็นบ่ต้องการเสียใจในเวอร์ชั่นที่แบบ ออกมาดีมากๆเลยค่ะละมุน จำเวอร์ชั่นบ่ต้องการเศษใจบัมไพลินไม่ได้แล้วตอนนี้
โอ
จำเวอร์ชันนี้แทน
้ เป็นซิงเกิลใหม่ขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะสุดยอดเลยเออนะฮะประทับใจนะมันจะมีเนื้อเดิมอยู่แล้วที่มันฝังอยู่ในหัวเราเราต้องเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเนื้อใหม่อย่างเงี้ยแล้วทำออกมาได้ดีขนาดนี้สื่ออารมณ์มีทั้งความสนุกความฮาสุดยอดจริงๆฮะ
ชัดฉาฉานดีกว่าไอ้พันเยอะ
แต่น้ำพันเขาจะมีลูกลูกตอด
โอ้ยเล่นเล่นติดตลกติดตลก เป็นไม่ต้องไม่ต้องมาแล้วไอ้พันไม่ต้องมาแล้ว
งานเข้านภันแล้วครับผม
อืม
เออนะฮะ สุดยอดเลยนะครับนุ๊กธนดลครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ